สบายดีพี่นอ้องสบายดีเนาะมือในการชิมโมะเขียดหน่อยเนาะมือนก็เอาขีนะ่มันออกเนาะเนี่ยสาธขี่มันออกเนาะอันนี้กันยังบุทันใสอันนี้กันไม่วันเนาะสบายดีพี่นอ้อง <c oughs> ถ้าก็ตื่นเสาเนาะพี่น้องกนาถ้ากูตื่นสวยเ <c oughs> อาปีกแป้งขนุนออกขีถอดแป้งขนุนช่วง g เสาเนี่เแกขี่นี่ขน,นนะุนแล้เนาะ เนื้ขนุนกับบริซึ่งเนาะพี่น้องเหี้ยกระบ,บริซึ่งอ้ายไปใต้อีกขึ้นนี่พเพราะอะไรกินเนียอยากเป็พี่น้องเอ้ยโศว์โควิดเนาะหายอยู่หากินตามพิธีสิริบัตรเขาได้เมี่ยขนุนเนี่ยหนึกิโลไข่เนี่ย,ยตัวนี้เม่นพิ่ดอน้องเฉลี่ย,ย, <c oughs> ยน่องเฉลี่ไข่เป็ดเฉลี่ไข่เนาะพี่น้อง ในมือใส่ขีดเขียดกัน,นะนเนาะในครับมาเบิ่งน้ำกันว่าเขาชิมุกเขียดน้อยวิธีมุกเขียดน้อยฉุดในวันเนาะเขาชิมุกเท่าใดพิจตโตมีไข่พี่น้องเอ้ยปุ๊ไข่เต็มท้องเลยหลังจากเขาลลางเขียดมากแล้วพี่น้องเนาะกับประมาณนี้เนาะไข่มันพี่น้องปุ๊ปป้าไข่เป็นกับไข่เนาะมีแตโตมีไข่พี่น้องในม,มือก็จะปไปเอาเครื่องเนาะเอาเครื่องมาใส่มกุกเอาเชิงค่ายมาตำเนาะพี่น้องเนาะ เอาอยู่หลังบ้านตัวเองไงล่ะเนาะปูกไววเข้มหัวประมาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะพ่อเลยเนาะสามหัวปูกไว้พอาได้เก็บพี่น้องพ่อปฏิสิทธิ์เก็กอีตู้แล้วเกิดสิมาเบิองเบลนน่นพี่น้องเนาะมมกเขียด แมว่าศัยบักเลินน <up> ้ำเนาะเดินเนาะเก็บเอมมากที่มันซูบเนาะทุกไล่เด็กพี่เนาะเนาะพ่อเห็นน้องพี่เนาะเนาะกระโดมม่เหาเนาะพี่น้องเนาะ งไม่ฮักกบฮักกเกิดเนาะสือเบี้ยมาปลูกเนาะพี่น้องฮักกเกิดพี่น้องประมาณนี้เนาะแต่เครื่องครบแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอากระถิบีล้างเครื่องเนาะใส่ก็มาปรุงกันเลยเนาะในวันใส่ข้าวบื่อใส่วุ้นชิงไข่ใส่ผักเพชดบีบใส่หอมบัวแดงนันเนาะหั่นซอยลงไป กะตำเผากันน้อพี่น้องนี่น้อเขียนห้อพี่น้องใ่บ้านก็เอาหมบัวห้วยห้วยหนาอะไรแต่น้องป้าไข่พี่น้องครัเห็นเพียงในบ้านก็เอาข้าวเบลือยน้องน้อตอนข้าวเบลือทีต่ห้องตำมื่อกินเนาะกระใสเป่งนัวน้อพี่น้องข้าใส่ปลาแดงน้ำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบกเนาะแต่งนัวแต่งซ่บแต่ว่าบางคนขาป๋าใส่เนาะแล้วแต่ผมมากเนาะ คนไปน้ำเน้อพี่น้องเนาะเนี่ยเกิดจะหกลเกลือไปน้ำเนาะโกลเกลือในวันใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่หนังปลาเนื้นึงเนาะยางอัหน่อยหนังปลาใส่กําลังโมกเกลือพี่น้องเนาะตอนนี้เนาะอาตัแซ่บพี่น้อง,อออนนอองอห,งห,นหนงอามเลยพี่น้อง วันทานหนึ่งกัยังหอมแล้วเนาะใครมักสูตรนี่กับไปเฮ็ดลอกเบิงเล้วพี่น้องเนาะัาประกันความแสบแล้วเนาะกั่มีไม่ยังงากเนาะคุณลังในส่องมุกเนาะพี่น้อง มุกแรกเนาะพี่น้องเนาะว่าที่เนาะเดี๋ยวสิมานาปังเนาะงวันใดจกมุกได้ชิบสองมุกพี่น้องมุกเขียดเทาเนาะเดี๋ยวเอาสิบหนึ่งกันเนาะพี่น้องเนาะข่างไพ่ไว้เราตัวนี้ตัวนห้องก็บชิบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งกับประมาณสามชิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาชิมาเบิ่งกันเนาะนองจากหนึ่งซุกกินน้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาก็บชิมาไรชิบมึงเนาะน้องจะเป็นในใดเนาะพี่น้องเนาะมุกเขียดเทาเนาะ ขนาดตาประมาณนี้แลพี่น้องเนาะะเศษบนี้มุกเกียดแจ็เกียดกับมีไข่อันนี้ก็อะไรกับแม่เนาะันกับมีหลวกพักในมุกเกียดในัน,นก็ทอดเป็นขนุนนะพี่น้องหอ้หมเลยพี่น้อง อาหารเ้านะพี่น้องเนอะกระทอดแม่ขนุนพี่น้องก็มีพัดพักบุ๋งน้ำนาะหัวพักบงแล้วก็มีลวกพักในสวนเราเองเนอะแม่ขนุขน แซ่บเนาะนี่นมเปนใครเส้นติ๊อ่องไปดูสิดีเกีย ม่ใช่มุกเด็เน,น,นาะคำใหญ่เลย,เยแซบพี่น้องใส่ขียะดําใส่โชโชยแซ่บหอมเนาะหอมเคืองที่เขาตําใช่กันเนาะไม่ได้มีตาแต่ก็ใส่เซนโลนรกเค็มแซ่บพี่น้อง